เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์หมดเงินไปกับสิ่งของที่คุณปรารถนา แต่ยังดีที่ไม่ใช้เงินจำนวนมากมายอะไร เรื่องของการงาน หากทำงานร่วมกับคนหมู่มาก อาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบได้ในช่วงนี้ ควรทำบุญถวายโลงศพเพื่อทำการแก้เคล็ดบ้าง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจะแตกต่างกันบ้าง แต่ก็เป็นความแตกต่างที่ลงตัว ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีคนเข้ามารักมาชอบ โดยใช้ช่องทางออนไลน์เป็นสื่อ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีรายได้เข้ามามากมายจากหลายช่องทาง ทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริม เรื่องของการงาน มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากอยากย้ายงานออกจากงาน และจะมีโอกาสได้ย้ายสมใจปรารถนา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่า ส่วนคนโสด แม้ว่าตัวคุณจะโสด แต่ใจก็ไม่โสด เพราะคุณคิดถึงใครบางคนอยู่เสมอ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน หากให้คนอื่นยืมเงิน หรือลงทุนแบบมีหุ้นส่วน ก็จะมีโอกาสโดนเอารัดเอาเปรียบได้ในช่วงนี้เรื่องของการงาน มีโอกาสสมหวังในสิ่งที่คุณมุ่งหวังเอาไว้ ควรทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ จะอยู่กันทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะมีความสุข หรือมีความทุกข์ก็ไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสด แม้ว่าจะมีคนเข้ามารักมาชอบ แต่คุณก็ยังเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไรในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์วางแผนในการลงทุนเพื่อสร้างกำไรในอนาคต เรื่องของการงานช่วงนี้คุณต้องเหน็ดเหนื่อย เพราะมีเรื่องให้คุณต้องครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา แถมยังมีปัญหาให้คุณกังวลใจมากพอสมควรด้วย เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ควรหาเวลาให้คนรักมากขึ้น เพราะช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณเริ่มจืดจางลงไปมาก ส่วนคนโสดช่วงนี้วิถีชีวิตก็ไม่เอื้ออำนวยให้คุณมีคู่ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน แม้ว่าช่วงนี้จะมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายมาก แต่คุณก็ยังสามารถบริหารเงินในกระเป๋าของคุณได้เป็นอย่างดี เรื่องของการงาน มีการวางแผนการทำอาชีพเสริม หรือการปรับปรุงงานในปัจจุบันให้ดีขึ้น ซึ่งจะเป็นแผนงานระยะยาว แต่ก็จะประสบความสำเร็จได้ในวันข้างหน้า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ อยู่ดีมีสุข อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีคนเข้ามารักมาชอบ แต่มีความต่างกันมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัย ภาษา หรือชาติศาสนาเป็นต้น สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน ชีวิตของคุณเกิดมาเพื่อคนอื่น คุณยอมลงทุนเหน็ดเหนื่อยเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวในอนาคต กับครอบครัวให้ครอบครัวสุขสบาย แต่ในสมองของคุณก็คิดถึงแต่เรื่องงานแบบไม่หยุดเลยทีเดียว เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ รู้สึกว่ามีคู่ก็เหมือนไม่มี ส่วนคนโสด หากรักใครก็ต้องใจเย็นๆ เพราะต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อนไปก่อน ถึงจะมีโอกาสสมหวัง สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียร ส่วนลาภลอยนั้นยังไม่มีเข้ามาเลย เรื่องของการงาน สิ่งที่ควรรับผิดชอบ ก็จะมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในไม่ช้า ควรทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้บ้าง เพื่อเสริมดวง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะไม่มีบอกรักกัน แต่ก็แสดงความรักผ่านการกระทำมากกว่า ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีคนเข้ามารักมาชอบก็จริง แต่คุณก็ตั้งกำแพงเอาไว้สูงมากพอสมควร ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ